อยู่ค่าถึงกฐินณรงค์ตัวนี้
ลงกับแม่นก็ออกคือกัน
มันก็ออกคือกันติ
ออกคือกันมันบ่ย้าย
เออ เห็ดกระต้นกฐินณรงค์ แต่ว่าก็เกิดเห็ดได้คือกันเนาะ หากินหาอยู่ไป หามีเห็ดตาแล้วหาเห็ด แต่มันมีเหียมามันก็เห็นดอกพอล่อแพร่โลดดอก เห็ดก็ได้พี่น้อง หาเก็บเห็ด
ทำไมมันแข็ง
หาลองเบิ่งว่าเคยเก็บจักเทื่อมีแต่ซื้อกิน ปีนี้ลองออกหาเคลียหาเบิ่งว่าเห็นเขาเจ้ามาหาเก็บเป็นตะม่วนเนาะ เขาเจ้ามาหลายคน ไปป่าใหญ่ๆ อันนี้เฮามาหาไปนำทางสายทางเขาต้องไปพูนพูน ไป ไปหาไปพูน ป่าใหญ่ๆพูน แต่ฝนบ่ตกก่อนถ้าฝนตกก็บ่มีบ่มีดอกตาคันเคลียร์ บึดเดียวมันก็เห็นถ้ามันมีน่ะแป๊บเดียวมันก็เห็นไปเดินไปกัปตัน
ไหนไหนไหน
เห็ดตะปูอันนั้น ตะปูกินบ่ได้อืม เห็ดตะปูไหนเอามาดูหยิบมา เห็ดตะปูบางเทื่อเพิ่นก็กินอยู่เด้สมัยก่อน
มีสองลูก
ว้ายกินไม่ได้ <laughs> แบบนี้กินบ่ได้
สองลูกเหรอ
<laughs> เออ กินบ่ได้ไปไป กินไม่ได้แล้ว ตะปู กินไม่ได้เห็ดกินบ่ได้ก็มีเห็ดบางเห็ด เห็ดบางเห็ดก็กินไม่ได้อย่าไปจับ มันเน่าแล้วมันก็กินไม่ได้ พี่น้องว่ามันสิเกิดง่ายๆเนาะเห็ดก็ได้เนาะ นี่ละการหาอยู่หากินมันก็ลำบากอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นเอาไปขายอย่าว่าเพิ่นขายแพง แต่เฮามาหาก็ยังหาบ่ได้เนาะ อือ ซั่วสิได้แต่ละดอก หายากอยู่เด้อหาเห็ด กว่าจะเจอเนาะพี่น้องเนาะ ต่างไปเล่นไปหัวไปละทางก็บ่ดีเด้อนั่นน่ะ ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อย่างหาไปเรื่อยๆบ่หาพ้อ <laughs> หม้องนี้ก็ห้อยคนมาเคลียร์อยู่ตัวนี่ นี่ห้อยคนมาหาอยู่เด้นี่ นี่ เจนี่เฮ็ดอีหยังล่ะนี่ นี่ได้บ่เห็นเห็ดบ่เยลิ เห็ดเพาะตัวนี่ <laughs> เอ๊ะ เห็ดตะปูเห็ดตะปู เห็ดตะปูว่าแม่นเห็ดเพาะ เห็ดตะปู หาอยู่หากินก็ลำบากเติบอยู่พี่น้อง คันเฮาไปตลาดอย่าว่าเพิ่นขายแพงซื้อเพิ่นโลด มันขายถุงละร้อย ลวกแล้วเรียบร้อย <laughs> ไปย่างมาหาเนี่ยบ่ทันได้จักดอกอยู่ แต่ว่าก็อยากออกมาหาพี่น้องอยากใช้ความสามารถของเจ้าของ ยายจันทร์ก็ได้ มาน้ำกันแล้วก็แม่ลิพุ่น ไปไวๆแล้วไปหา ไปหาเบิ่ง หามันมี หาเห็ดทางก็ลำบากเด้ฝนฝนตกก็เป็นน้ำขัง เป็นน้ำเป็นแอ่งอยู่หนทางก็บ่ดีเด้อคอยไปแล้วกัปตันนั่งดีๆทางบ่ดีเด้อ